สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งรถเข็นโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ โมเดลเป็นปั๊มอ่าไม่อยู่เลยครับไม่ต้องไปไหนก็ได้ <laughs> เป็นปั๊มหอยโข่งอ่าสามนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นประมาณแรงครึ่งเนาะของ ซี ที แอล เจ้าเดิมนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับอ่าเราใส่เบรกเกอร์ให้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์เข้าสายให้แบบดีนะครับ ตัวนี้โครงรถก็เป็นเหล็กกัมมันไนท์เนาะตัวนี้เราก็ดูกันมาหลายคลิปแล้ว ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับใส่เบรกเกอร์เป็นหกสิบสามแอมป์นะครับ ตัวนี้หกสิบสามแอมป์เนาะ แล้วก็เราเรามีเบรกเกอร์ลอยไว้ให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ เราต่อลอยไว้ให้เลยนะครับ อันนี้ อ่าอันนี้เราก็ใส่ลอยเบรกเกอร์ไว้หกสิบสามแอมป์นะครับเผื่อลูกค้าใช้ปั๊มอ่าอาจจะเป็นใส่อินเวอร์เตอร์หรือว่าใส่ ใส่อินเวอร์เตอร์หรือว่าใส่อ่าปั๊มไดโวสี่นิ้วได้นะครับ ตัวนี้รองรับสเปคสี่นิ้วสามนิ้วได้นะครับอ่าตั้งแต่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ถึงเก้าร้อยวัตต์ได้เลยนะครับอ่า นะครับแผงเราก็ พับได้เหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวผมพับให้ดู อ่าพับได้นะครับ น้ำมันจะลดลงนิดนึงเพราะว่าพับแผงลงฝั่งหนึ่ง อ่าพับได้ อ่าครับพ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 ับลงฝั่งหนึ่งอ๋อครับผม อันนี้นะครับ โครงเหล็กก็เป็นเหล็กกัมมันไนท์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับ สวยงามครับตัวนี้ ครับผม สายแล้วก็แถมให้อ่ายี่สิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำนะครับ ตอนนี้มันก็ครึ้มๆนะครับ ดูดูแดดจะครึ้มอยู่นิดนึงมีเมฆบังนิดนึง เราไปดูน้ำออกกัน นี่ครับน้ำออกนะครับ ตอนนี้ครึ้มนะครับ อากาศครึ้มน้ำออกนะครับ ตัวนี้คือ สามนิ้วนะครับปั๊มก็สเปคตามนี้เลยนะครับ ของ ซี ที แอล นะครับ สเปคตามนี้เลยครับ อ่าโฟกัสอ่า สายดูดนะครับ ตัวนี้เราใช้สายดูดสิบสองเมตรนะครับ พอดีอ่าบ่อลึกนะครับใช้สายดูดสิบสองเมตรนะครับ แต่ปกติผมแนะนำให้อ่าใส่สายดูดที่หกถึงแปดเมตรนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันส่งแนวราบเนาะไม่ใช่แนวชันนะครับเนาะ สิบสองเมตรน่าจะได้อยู่ครับอ่า ตัวนี้น้ำออกนะครับ น้ำออกนะครับ เราดูน้ำออกกันเลยนะครับ อันนี้น้ำออกนะตอนนี้เรากำลังลองปั๊มให้นะครับ ตอนนี้ อันนี้อากาศครึ้มนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองหาบ่ายสามเนาะ อากาศครึ้มครับ ตอนนี้ น้ำออกเต็มท่อครับ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับสามเราก็ นี่นะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ โมเดลนี้นะครับอ่าพร้อมใช้งานเลยครับหมดชุดเนี่ยนะครับ เราขายที่ อ่า สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ ชุดนี้นะครับ เราขายที่สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทเนาะ นะครับ นะครับดูสวยงามนะครับ น้ำออกเต็มท่อครับ อ่านะครับ ลูกค้าเขาเอามาใช้เขาจะลดอ้อยครับวันนี้อ้อยเมื่อกี้ฝนยังไม่ตกเนาะ วันนี้ลูกค้าแกปลูกอ้อยเยอะมาก อ้อยตายครับอ้อยตายวันนี้ฝนเพิ่งมาตกแล้วก็แกต่ออันปั๊มปั๊มตัวนี้นะครับสามารถใช้น้ำหยดกับใช้สปริงเกอร์ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหอยโข่งเนาะส่งไกลส่งแรงนะครับตัวนี้เราแกจะเอามาลดอ้อยเนาะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นครับฝั่งเลยเลยเลยกระท่อมไปฝั่งนู้นนะครับประมาณอีกยี่สิบไร่แล้วครับ ตัวนี้ส่งไกลได้เป็นห้าร้อยถึง หนึ่งกิโลเมตรเลยนะครับ นะครับผมตัวนี้ครึ้มครับอากาศครึ้มน้ำออกเต็มท่อครับตัวนี้ ปั๊มของ ซี ที แอล นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับแรงครึ่งนะครับ ตัวนี้ท่อสามนิ้วนะครับดูดสามนิ้วออกสามนิ้วนะครับ เอาเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามหรือว่า add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับผม เราพร้อมให้คำแนะนำนะครับครับสวัสดีครับ